สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมตี300นะครับในช่วงทำมาหาแดกนะครับวันนี้เราก็กลับมากับรถ1คันที่เป็นรถ MPV รถบ้านประหยัดน้ำมันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้า Toyota Estima ปี 2009 นะครับคันนี้เป็น E4 นะครับ Hybrid เต็มระบบคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ถึง 550,000 600,000 นะครับแล้วแต่เครดิตของลูกค้านะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันนะครับตัวรถคันนี้บอดี้เดิมโรงงานเลยนะครับสีขาวเดิมคันนี้ปี 2009 นะครับไฟคู่หน้ากระจังหน้าโลโก้กล้องหน้าทุกอย่างสวยอยู่ครบสีอาจจะมีริ้วรอยบ้างแต่ว่าทางเราเนี่ยจัดการเก็บงานให้ทั้งหมดนะครับคันนี้มี park sensor ให้รอบคันนะครับนี่โลโก้ข้างที่เป็นโลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะครับคันนี้มาพร้อมล้อแม็กเดิมนะครับขอบ 18 ตรงรุ่นเลยไม่ได้มีการสับเปลี่ยนมาช่วงล่างทั้งหมดเนี่ยยังแข็งแรงดี ส่วนปียางเนี่ยอาจจะเก่าไปนิดนึงแต่ว่าถ้าใครซีเรียสเนี่ยก็สามารถปรึกษาเซลล์หรือว่าสอบถามราคายางได้นะครับสำหรับบริเวณด้านข้างนะครับริ้วรอยมีบ้างนะครับทางเราจัดการเก็บงานทั้งหมดประตูเป็นแบบ keyless นะครับสามารถกดปลดล็อกและล็อกได้จากตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันนะครับก็มาพร้อมกับภายในสีครีมสีเบจนะครับให้โทนที่ดูสบายตานะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับสามารถเพิ่มลด volume ได้การไฟเลี้ยวทุกอย่างอยู่ครบนะครับสวยงามมี cruise control นะครับสำหรับบริเวณหลังของพวงมาลัยอาจจะมีถลอกบ้างแต่ว่าทางเราเก็บงานให้หมดนะครับตัวจอเดิมอยู่ครบนะครับคันนี้มีเลขไมล์สะสมอยู่ 200,000 กว่าโลนะครับแอร์เป็นแบบออโต้นะครับสามารถแยกซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็มีการติดเพิ่มเติมมาก็เป็นวิทยุ1ดินนะครับอยู่ในเก๊ะบริเวณนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับออกศูนย์อีตันมานะครับคู่มือ manual book เนี่ยตั้งแต่แรกอยู่ครบนะครับสำหรับบริเวณขอบประตูนะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับน็อตต่างๆสวยไม่เคยไขแกะถอดขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูบริเวณห้องโดยสารด้านหลังกันนะครับคันนี้มาพร้อมกับประตูไฟฟ้านะครับออโต้ทั้งสองข้างเลยนะครับสำหรับบริเวณห้องโดยสารด้านหลังนะครับเบาะคู่หน้าเนี่ยก็เป็นแบบปรับมือนะครับมีรองน่องส่วนวัสดุของเบาะเนี่ยก็เป็นกำมะหยี่นะครับ ก็นั่งสบายมาพร้อมซันรูฟแล้วก็มีจอหลังนะครับสามารถ mirror จากจอหน้าได้นะครับแล้วก็มีแอร์ปรับแยกสำหรับด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝาท้ายกันนะครับสำหรับในส่วนบริเวณฝาท้ายด้านหลังนะครับคันนี้มีการตกแต่งไฟท้ายเปลี่ยนใหม่เพิ่มเติมนะครับเป็นไฟของวาเรนตินะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับคิ้วขอบทุกอย่างสวยงามมี park sensor หลังนะครับสำหรับคันนี้มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้านะครับโช้คต่างๆเนี่ยยังไม่ได้อ่อนแรงนะครับเม็ดอาร์ครอยดอทรอยน็อตต่างๆไม่เคยถูกไขขยับหรือถอดมาเลยนะครับสำหรับบริเวณด้านท้ายก็สามารถพับเบาะแถวหลังนะครับลงมาเพื่อเพิ่มพื้นที่สำหรับเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ สำหรับบริเวณเบาะท้ายเนี่ยก็เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับเราสามารถปรับขึ้นลงได้จาก ด้านท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เดิมนะครับ เป็นแบบ 2,400 ซีซีนะครับ เป็นแบบ Hybrid Synergy Drive นะครับสำหรับเม็ดอาร์ครอย dot หรือว่าสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบนะครับ ไม่มีการไขขยับถอดแต่อย่างใดนะครับ สำหรับคันนี้เราให้ warranty เพิ่มเติมนะครับ นอกเหนือจากเครื่องเกียร์แล้วก็ส่วนควบ ECU นะครับ คันนี้เรา warranty แบตไฮบริดให้เพิ่มอีก 1 ปีนะครับ ถ้าใครสนใจ Toyota Estima คันนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0852504444 นะครับ หรือว่าไลน์ของโชว์รูมนะครับ @300_garagelife นะครับสำหรับวันนี้รายการของแถมเนี่ยของเรายังไม่หมดแค่นี้นะครับ เราก็มีกล้องติดรถยนต์ยี่ห้อ Proof นะครับ รุ่น PF 100นะครับ ให้ความชัดแบบ Full HD แถมไปให้ด้วยนะครับ แบรนด์กล้อง Proof เนี่ย ใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแบรนด์กล้องติดรถยนต์นะครับ อันดับหนึ่งของประเทศไทย รับประกันนานสูงสุดถึง 18 เดือนนะครับ และบริษัท Proof เองเนี่ยยังมีศูนย์ให้บริการถึง 5 สาขานะครับ ทั้งบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ สนใจกล้องหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกล้องตัวนี้หรือตัวอื่นๆนะครับ สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมตี 300 ขอตัวลาไปก่อนครับ กับรถ Estima แล้วก็กล้อง Proof นะครับ สวัสดีครับ ถ้าใครหารถครอบครัวไซส์ใหญ่สักคันนะครับ อย่าลืม Estima คันนี้นะครับ